สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านมือสองรีโนเวท ทำเลเครือสหพัฒน์ใกล้บึงวรกิจ ติดถนนบายพาสสายเจ็ด หมู่บ้านอีตินี่พาร์คหนึ่ง พื้นที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถในบ้าน หนึ่ง ห้องครัว มีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้าน สามารถปลูกผักปลูกต้นไม้เพิ่มได้ อีกฝั่งมุงหลังคาปูกระเบื้อง สามารถต่อเติมเป็นห้องนอนเพิ่มหรือใช้สอยได้ ด้านข้างรอบบ้านตีระแนงบังตาเพิ่มความเป็นส่วนตัว ภายในห้องโถงกว้าง มีเหล็กดัดมุ้งลวดผ้าม่านและแอร์หนึ่งเครื่องแถมมากับตัวบ้านค่ะ ท่านใดหาบ้านเดี่ยวทำเลนี้ในราคาเพียง สอง ล้านต้นๆ พร้อมฟรีโอนให้ ลองติดต่อนัดหมายเข้ามาชมก่อนได้